สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ ในกิจกรรมสร้างฝันสร้างคิดค่ะ ค่ะสำหรับ สัปดาห์นี้นะคะ พี่หมิวนะคะก็มีกิจกรรมดีๆนะคะ มาฝากน้องๆทางบ้านกันอีกเช่นเคยค่ะ ค่ะ ซึ่งเดือนนี้ก็จะเป็นเดือนตุลาคมใช่ไหมคะ จะมีเทศกาลอย่างหนึ่งก็คือจะเป็นเทศกาลฮาโลวีนนะคะ ซึ่งหลายๆโรงเรียนหรือว่าหลายๆที่นะคะ ก็จะมีการจัดกิจกรรมนี้นะคะค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะพี่หมิวนะคะก็จะพาน้องๆมาทำหน้ากากกันนะคะ หน้ากากฮาโลวีนกันค่ะ แต่ก่อนที่จะไปทำนะคะ เรามาดูกันก่อนนะคะว่าอุปกรณ์ที่เราจะต้องเตรียม จะมีอะไรบ้างและวิธีการทำจะทำยังไงนะคะ มาดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ค่ะอุปกรณ์ที่เราจะต้องเตรียมนะคะ ก็จะมีหนึ่งค่ะ ลังกระดาษนะคะ สองกระดาษ เอ สี่ ค่ะ อันนี้จะใช้เป็นรีไซเคิลก็ได้นะคะ เพราะว่าพี่หมิวก็ใช้เป็นรีไซเคิลค่ะ ค่ะ ต่อไปค่ะ สีน้ำค่ะ พู่กันนะคะ ดินสอค่ะ คัตเตอร์ กรรไกร จานสีนะคะ ก็จะมีเชือกค่ะ แล้วก็สุดท้ายค่ะ ก็จะเป็นน้ำนะคะสำหรับผสมกับสีน้ำนิดนึงนะคะ ค่ะ เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ ค่ะ อย่างแรกนะคะ เราก็จะนำกระดาษค่ะ เอ สี่ สีขาวนี้นะคะ มาพับครึ่งค่ะ มาพับครึ่งก่อนนะคะ จากนั้นเราก็จะมาวาดค่ะ ให้เป็นร่างก่อนนะคะ วาดตรงนี้ให้มันเป็นลูกตานะคะ เราก็จะนำกรรไกรค่ะ มาตัดนะคะทำรูปวาดนี้ได้เลย จากนั้นนะคะ ก็จะมาตัดตรงในส่วนกลมๆนี้นะคะ เคล็ดลับนะคะ ก็ให้ตัดตามนี้ได้เลยค่ะ อ่า แล้วก็พับนี้นะคะ อ่า นี่นะคะ ก็จะได้รูปทรงหน้ากากนะคะ ประมาณนี้ นี่นะคะ เสร็จแล้วค่ะ เราก็จะนำมาอันนี้นะคะ มาทาบบนลังนะคะ เพื่อที่เราจะมาทำหน้ากากแล้วนะคะ ค่ะ โดยการให้วาดตามนี้ได้เลยนะคะ ตามแบบที่เราตัดไว้เลยค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ วาดซ้ำนะคะให้มันชัดๆหน่อยค่ะ ในส่วนนี้นะคะ เราก็จะ มาทำก้านนะคะ ก้านฟักทองนิดนิดนึง นะพอเราวาดเสร็จแล้วนะคะโครงเสร็จแล้วเราก็จะนำมาตัดตามรอยนี้ได้เลยนะคะ ตัดส่วนที่ยัง ไม่ได้ใช้ออกก่อนนะคะ จากนั้นพี่หมิวจะใช้คัตเตอร์ค่ะในการตัดตานะคะการใช้คัตเตอร์นี้น้องๆนะคะให้ผู้ปกครองช่วยด้วยนะคะเพราะว่ามันเป็นของมีคมอาจจะเกิดอันตรายได้นะคะ ค่อยกรีดไปนะคะ ค่ะเสร็จแล้วเราก็เจาะตานะคะตามรอยได้เลย ค่อยๆนะคะระวังมือกันด้วยค่ะ พอมันทะลุแล้วเราก็ค่อย ตัดมันไปอย่างนี้ก็ได้ค่ะ เราจะได้ส่วนของตาแล้วนะคะ ต่อมาค่ะก็ตัดรอบๆนี้ค่ะ นี่นะคะจะใช้กรรไกรค่ะ เพราะว่าจะง่ายกว่า ค่ะเราก็จะได้หน้ากากของเรากันแล้วนะคะ จากนั้นเราก็นำมาตกแต่งค่ะด้วยการใช้สีน้ำนะคะ ใช้อยู่สองสีนะคะใช้สีดำค่ะใช้สีดำนิดนึงนะคะ แล้วก็จะเป็นสีส้มค่ะ บีบแค่นี้ก่อนนะคะ ค่ะจากนั้นนะคะเราก็จะนำมาตกแต่งนะคะ ด้วยการร่างไว้ก่อนนะคะ ร่างเสร็จแล้วนะคะก็จะนำมาระบายสีแล้วนะคะด้วยสีดำค่ะสีที่จะใช้ก็จะมีทั้งหมดสองสีนะคะก็จะเป็นสีดำกับสีส้มค่ะ เสร็จแล้วนะคะเสร็จแล้วเราก็จะใช้พู่กันอีกอันนึงระบายสีส้มนะคะ นำสีส้มนะคะมาระบาย ระบายไปเรื่อยๆนะคะทั่วเลย ค่ะจากนั้นเราก็ไล่เก็บนะคะ เมื่อสีส้มเสร็จแล้วนะคะแล้วก็มาสีดำบางจุดมันอาจจะโดนทับไปนะคะ แล้วก็มันเน้นก็ได้ค่ะ นี่นะคะ พอระบายเสร็จแล้วรอให้มันแห้งสักครู่ค่ะ ค่ะเมื่อสีของเราแห้งแล้วนะคะ เราก็จะใช้ที่เจาะกระดาษค่ะถ้า บ้านน้องๆมีก็สามารถใช้ได้แต่ถ้าไม่มีก็ ใช้คัตเตอร์นะคะ เจาะก็ได้นะคะค่อยๆเจาะไปค่ะ อย่างนี้นะคะ เจาะทั้งสองข้างเลย ก็จะได้เรียบร้อยแล้ว พอ เราเจาะเสร็จแล้วนะคะเราก็จะนำเชือกค่ะ มามัดนะคะ สีเราจะทาแค่ด้านเดียวนะคะ นี่ค่ะหน้ากากฮาโลวีนของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะคะ ค่ะสำหรับหน้ากากฮาโลวีนของเรานะคะก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วค่ะอ่าง่ายๆเลยนะคะ ค่ะหน้ากากนี้น้องๆพอจะรู้ไหมคะว่าหน้ากากนี้มีรูปร่างลักษณะคล้ายอะไร อ่าจะคล้ายฟักทองนั่นเองนะคะแต่ว่าจะมีชื่ออีกอย่างหนึ่งนะคะน้องๆทราบกันไหมคะถ้าใครรู้นะคะ ขอมาเม้นใต้คลิปหน่อยนะคะใครตอบถูกค่ะเรามีรางวัลให้นะคะ ค่ะสำหรับสร้างฝันสร้างคิดในสัปดาห์นี้นะคะก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะคะแล้วมาพบกันใหม่ค่ะในวันเสาร์ค่ะเวลาบ่ายสองโมงนะคะทางช่องทาง Facebook นะคะ mhsICT Fanpage ค่ะ YouTube นะคะ mhsICT ค่ะแล้วเราก็ยังมีช่อง TikTok กับ ไอ จี อีกนะคะ mhsICT Knowledge Park ค่ะแล้วที่สำคัญนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ค่ะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย